สวัสดีค่ะ หน้าที่หลักของเราต่อร่างกายของเราต่อตัวของเราในทุกๆวันนะคะ คือการทำให้เขาแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ข้อแตกต่างของร่างกายก็คือ การที่เราจะทำให้เขาแข็งแรงเนี่ยร่างกายเราจะต้องออกกำลังกาย ร่างกายของเราจะต้องมี activity ต่างๆ เราจะสังเกตร่างกายเรานะคะ เราจะไม่ได้แข็งแรงจากการนั่งอยู่เฉยๆ นั่งอยู่กับที่ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยทั้งวันหรือนอนเฉยๆนะคะ ร่างกายของเราจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อเราออกกำลังกาย เรามีการบริหารร่างกายในรูปแบบต่างๆ เราถึงเกิดการบริหารร่างกายออกมาในรูปแบบที่หลากหลายมากแล้วแต่เราจะเลือกใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของจิตใจอีกส่วนหนึ่งจิตใจของเราต้องการการบริหารเหมือนกันค่ะ แต่ความต่างของจิตใจคือจิตใจเนี่ยต้องการความสงบค่ะ จิตใจไม่ได้ต้องการความมี activity มากมายเหมือนร่างกายนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำการบริหารจิตใจให้เข้มแข็งและแข็งแรง ก็คือการทำสมาธิหรือนั่งนิ่งๆ หรือหาเวลาที่อยู่กับตัวเองโดยที่ไม่เอาตัวของเราเนี่ยไป วุ่นวายเอาไปยุ่ง กับโลกภายนอกนะคะ โลกภายนอกนั่นจะหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบนอกตัวเราที่ไม่ใช่ตัวของเราค่ะ เช่น รอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้กระทั่งจากเล่นมือถือฟังเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นโลกภายนอกของเราหมดเลยนะคะ โลกภายในของเราก็คือการที่เราอยู่นิ่งๆเฉยๆกับตัวเองค่ะ อันนี้จะเป็นการบริหารจิตใจนะคะ บริหารจิตใจจริงๆแล้วอาจจะมีหลากหลายนะคะ แต่ณวันนี้วิธีที่นำรู้คือการนั่งเฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเอง หรือการทำสมาธินี่คือจิตใจค่ะ แต่ร่างกายสิ่งที่นำรู้ก็คือเราต้องบริหารเขาให้เขาเนี่ยแข็งแรง มี activity ต่างๆรายวันนำก็เป็นคนที่นำเลือกโยคะนะคะ และให้เผอิญว่าเจ้าโยคะเนี่ยทำให้มี activity ในส่วนของร่างกาย และทำให้เกิดความสงบในส่วนของจิตใจไปด้วย นั่นหมายถึงว่านำแค่ฝึกโยคะเนี่ยนำก็จะได้ทั้ง activity ในส่วนของร่างกายทั้งหมดทั้งมวลกับ ความสงบของจิตใจ ซึ่งจะได้จากลมหายใจในการฝึกโยคะนั่นเองค่ะ เราลองดูนะคะ ค่อยๆลองดูลองพิจารณาวิเคราะห์ตัวเราเอง ไม่ต้องวิเคราะห์ใครอื่น หรือพิจารณาเรื่องอื่นๆ ดูที่ตัวเองค่ะว่าจิตใจฉันเป็นยังไงในแต่ละวัน ฉันมีการสงบนิ่ง ฉันสงบลงในแต่ละวันแล้วหรือยัง ร่างกายฉันเป็นยังไง ฉันได้มี activity ในแต่ละวันแล้วหรือยังนะคะ ลองดูค่ะสองส่วนนี้ของเรานะคะ ปรับให้มีความสมดุลกันในตัวเราค่ะ แล้วเราจะรู้สึกเราจะค้นพบได้เลยว่า เขาจะทำให้เราเนี่ยมีความสุข มีความสงบขึ้นมาจริงๆค่ะ ลองดูค่ะ ลองค่อยๆทำดูวันละเล็กวันละน้อยดีกว่าเราไม่ได้ทำเลยนะคะ ทำสองส่วนของเราให้สมดุลทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ